เพื่อการเสียเวลานะครับของการเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกศนอำเภอแม่แตงครับของการเรียนเชิญครับ
เจ้าพ่อครูแม่ครูเจ้าแล้วก็ผู้เกียรติแขกที่เกียรตินะเจ้าที่มาร่วมงานสูงวัยใจสมาร์ทนะเจ้าวันนี้ กระทรวงศึกษาธิการนะเจ้าโดยสำนักงานกศนนะเจ้าเห็นความสำคัญของผู้สูงวัยเนาะเพราะว่ากระทรวง ตอนเนี้ยประเทศไทยอ่ะเรา เป็น ผู้สูงวัยเยอะนะเจ้าก็จะได้เห็นความสำคัญของผู้สูงวัยจัดกิจกรรมสำหรับผู้สูงวัย จริงๆแล้วกิจกรรมของกศนนี่ก็คือ กายจิตสมองสำหรับผู้สูงวัยนะเจ้า วันนี้เพิ่งจะ kick off ก็หมายถึงเพิ่งจะเปิดตัวกันทั่วประเทศนะเจ้าทั่วประเทศดังนั้น สำนักงานกศนก็แจ้งให้กศนอำเภอทุกอำเภอจะต้องเปิดตัวกันพร้อมกันในวันนี้นะเจ้า แล้วก็ยังกำลังว่านะเจ้าว่ายี่หยังถึงมาเปิดวันนี้ จริงๆแล้วโรงเรียนผู้สูงอายุของเราเปิดวันพุธนะเจ้าพระเจ้าก็เคยมาเนาะแล้วก็กศนของเราเนี่ย ผ่านมาคุณครูหลายคนก็มาช่วยกันจัดกิจกรรมให้ผู้พ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายนะเจ้าแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นครูบีละครูบีย้ายมาครูบีก็เป็นคนบ้านเราเนี่ยนะเจ้าเป็นคนตำบลขี้เหล็ก มีอะไรอย่างก่อนห้องใจได้เลยนะเจ้ากศนตำบลเราก็อยู่หน้านี่นะเจ้านี่แล้วต่อไปถ้าโรงเรียนเปิดแล้วนะเจ้าเพิ่งจะมีการจัดทำแผนถ้าจัดทำแผนจัดกิจกรรมอย่างไรถ้ากศน มีงบประมาณหรือบ่มีงบประมาณเราก็จะมาช่วยมาร่วมจัดกิจกรรมของกศน คือพ่อพ่อแม่แม่เลยนะเจ้าวันนี้ก็ขอขอบคุณนักๆนะเจ้าขอบคุณที่มาร่วมงานของกศนเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับ จะได้ถ่ายทอดสดนะครับที่ให้สักครู่เนี่ย ท่านนายกจะได้ขึ้นกล่าว ผู้จ่าครับพ่อแม่พี่น้องนะครับนะครับ ตอนนี้โยมขอขอเชิญรับฟังนะครับ
กราบความสวัสดีกับทุกท่าน แล้วก็ปลื้มใจดีใจที่เห็นภาพในธรรมะนะจากพื้นที่ทั่วประเทศ สนใจแล้วก็เตรียมการมาโดยตลอด
เอาหนังว้องดีใส่ตัวเก่ายัง <laughs> นะครับเนาะมาออกกำลังกายดีกว่าเขาถ้าออกกำลังกายแล้ววัยนี้
สี่ ห้า หก ไป เยอะ เยอะ หนึ่ง สองสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอว
เอวนะคะเอว
บริหารเอว
ข้างหน้าว่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามหันหน้าไปตัวนะคะ
สี่ ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แป
แป
ด
ด
เก้า
เก้า ส
สิ
ิ
บ
บ เปลี่ยน
ห้า
หันช่วงบนหันช่วงบนหันช่วงบน
หก เจ็ด
กางขาเล็กน้อยกันได้นะคะ
แปด เก้า สิบ เมื่อยหรือยังเจ้า
แอลลั่นหรือยัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบเรียงข้างเจ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เมื่อยหรือยังเจ้า อ๋อแตกก็ ต่อแถมน้อยเนาะเจ้าแถมน้อย ตะกี้นิ้วมือ นิ้วสำคัญที่สุดนะเจ้าถ้าทุกท่านมาบริหารมันจะยืดเนาะอ้าวข้อเจ้า หนึ่ง สอง สาม
มันดกขึ้นกระโต
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เจ้า ห้า ยัง ยืดขึ้น นับสอง หนึ่ง สบายกับเจ้า อ้าวเปลี่ยนข้าง หนึ่ง สบายกับเจ้า อ้าว
ได้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ได้หมุนมันได้หมุนอันนี้หมุนละ
หนึ่ง สอง ห้าอ่ะถอยกลับหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า